เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Euro Truck Simulator สอง นะครับแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่จะมาสอนครับในการปิดความผิดทางวินัยจราจรในเกมนี้นะครับผมเกมนี้นะครับมันจะมีความผิดวินัยทางจราจรครับผ่าไฟแดงนะครับ ขับรถเร็วนะครับ ชนนะครับรถกับคันอื่นนะครับ ก็โดนหักเงินนะครับ เงินเกมนี้ยิ่งน้อยอยู่นะครับผมถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ๆจะรู้นะครับโอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กด อี เอส ซี นะครับผมก็คือมาหน้าเมนูนะครับผมให้เข้าไปที่ลูกเฟืองนะครับผมตั้งค่านะครับ มาที่ gameplay นะครับ มาที่ gameplay นะครับผมอ่าเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาอ่าท่านจะเห็นคำว่า Traffic Option นะครับผม ก็ให้เราติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกไปเลยนะครับผม นี่คือความผิดวินัยทางจราจร ถ้าเราติ๊กอยู่นะครับ เวลาเราขับรถผ่าไฟแดงนะครับ ขับรถชนกับคนอื่น แล้วก็ความเร็วนะครับ เราก็จะโดนหักเงินอัตโนมัตินะผม แต่ถ้าเราติ๊กออกนะครับ คุณจะผ่าไฟแดงนะครับ คุณจะขับรถเร็วร้อยสองร้อยคุณจะชนกับคันอื่นแบบเละเทะก็ช่างนะครับ คุณก็ไม่เสียตังค์นะครับผม โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมครับผม มา โอเค ตอนนี้ไฟจราจรยังเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะซิ่งไปเลยนะผม จะแดงไหม รอแดงก่อนนะครับ โอเค แดงแล้ว ดูครับ เราจะเสียเงินไหม แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยเฮ้ยจะเบรกทำไมเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้เสียเงินแล้ว ไม่มีข้อความอะไรขึ้นมาเตือนเราเลยครับว่าเราผ่าไฟแดงนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย